กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบจำนวน2จำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน10 การลบด้วยการเอาออก จัดทำโดยครูบุญพึ่งแดงโชติ โจทย์ปัญหาการบวก มีขนมเค้ก6ชิ้น 1 2 3 4 5 6 มีลูกอม3เม็ด 1 2 3 มีขนมเค้กและลูกอมทั้งหมดเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ6บวก3เท่ากับ9ค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์และการหาคำตอบ มีมังคุด5ผล 1 2 3 4 5 มีสับปะรด4ผล 1 2 3 4 มีมังคุดและสับปะรดทั้งหมดกี่ผล สิ่งที่โจทย์ถามก็คือมังคุดและสับปะรดทั้งหมดกี่ผล สิ่งที่โจทย์บอกมีมังคุด5ผล และมีสับปะรด4ผล ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 5 บวกกับ 4 เท่ากับเท่าไหร่ เอามารวมกันนะคะ คำตอบก็คือ มีมังคุดและสับปะรดทั้งหมด 9 ผลค่ะ การลบจำนวน2จำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน10 การลบก็คือการเอาออกนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ มีไอศกรีมอยู่ทั้งหมด 6 แท่งค่ะ เอาออกนะคะ เอาออกก็คือเครื่องหมายลบค่ะ เอาออก 1 2 3 3 แท่งค่ะ จะเหลือไอศครีม กี่แท่งคะ 1 2 3 หรือ 3 แท่งค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คือ6ลบ3เท่ากับ3ค่ะ ต่อไปนะคะ มีขนมเค้กอยู่ 1 2 3 4 เอาออกนะคะ ก็คือลบ 1 2 3 เท่ากับ 1 ค่ะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ c ลบ3เท่ากับ1ค่ะ จงหาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ